ครับ วันนี้ผู้หมวดจะมาเล่านะครับ ประวัติวิทยาลัยกำปงเชิงเตียลในประเทศกัมพูชาให้ฟังครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงสนพระฤทัยภาษาเขมรตั้งแต่ทรงศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายทรงเริ่มการอ่านการเขียน ต่อมาทรงเข้าศึกษาในระดับอุดมศึกษา ทรงศึกษาเพิ่มเติมจนสามารถอ่านและแปลจารึกเขมรโบราณได้ พระองค์ยังสนพระฤทัยในประวัติศาสตร์ ศิลปะโบราณของเขมร หลังจากสำเร็จการศึกษาได้ทรงงานที่สภากาชาดก็ได้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการสงเคราะห์ชาวกัมพูชา ที่อพยพหนีภัยสงครามเข้ามาประเทศไทยทำให้ได้ใช้ภาษาเขมรที่ทรงศึกษามาให้เกิดประโยชน์ และทรงยึดหลักกาชาดในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างไม่เลือกชาติศาสนา หรือแนวคิดทางการเมือง ในการเจริญพระราชไมตรีระหว่างประเทศ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินเยือนกัมพูชาครั้งแรกเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม พ.ศ. 2535 ทรงเป็นราชอาคันตุกะของสมเด็จพระเจ้านโรดมสีหนุ ด้วยทรงมีพระราชดำริว่ากัมพูชาเป็นแหล่งอารยธรรมทรงคุณค่าของโลก พระองค์จึงทรงเยือนกัมพูชาอีกหลายครั้งเพื่อทรงศึกษาพระราชประวัติเพิ่มเติม แต่ละครั้งที่เยือนชาวกัมพูชามารอรับเสด็จด้วยอัธยาศัยไมตรียิ่ง พระองค์จึงอยากตอบแทนน้ำใจไมตรีของชาวกัมพูชา พระองค์ทรงพระราชดำริว่าพระราชทานสิ่งอื่นย่อมสำเร็จประโยชน์แค่ชั่วคราว ไม่ยั่งยืนเช่นการให้การศึกษาที่จะนำความรู้มาพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น รัฐบาลกัมพูชาโดยสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีสนองพระราชดำริโดยจัดเตรียมที่ดิน 117 ไร่ในอำเภอปราสาทซอมโบจังหวัดกำปงธม และเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2543 พระองค์โปรดเกล้าให้ดำเนินโครงการพระราชทานช่วยเหลือแก่กัมพูชา ด้านการศึกษาและสาธารณสุขพื้นฐาน โดยกรมราชองครักษ์กองบัญชาการทหารสูงสุด กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน และคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมสนองพระราชดำริ เป้าหมายคือ ระบบการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นตอนปลายสายสามัญและสายวิชาชีพ มีการสาธารณสุข เกษตรกรรม และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพื้นฐาน พร้อมให้จัดตั้งคณะกรรมการโรงเรียนพระราชทานในกัมพูชา ประกอบด้วยผู้แทนฝ่ายไทย ฝ่ายกัมพูชา เพื่อร่วมกันจัดตั้งโรงเรียนปราสาทซอมโบขึ้น ปัจจุบันคือวิทยาลัยกำปงเชิงเตียล เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2543 พระองค์ได้ทรงตรวจการก่อสร้างที่โรงเรียน และเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน พ.ศ. 2544 พระองค์ได้ทรงเสด็จวางศิลาฤกษ์โรงเรียนพระราชทาน ต่อมาได้ทรงเสด็จติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินงานอีกหลายครั้ง ซึ่งจากโรงเรียนจนพัฒนาเป็นวิทยาลัย และในวันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2548 พระองค์ได้เสด็จทรงเปิดวิทยาลัยกำปงเชิงเตียน ณ ตำบลซอมโบ อำเภอปราสาทซอมโบ จังหวัดกำปงธม ซึ่งงบประมาณในการก่อสร้างและอื่นๆ ไม่ได้มาจากภาครัฐทั้งสองประเทศ แต่ยังมาจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์อีกด้วย ในระหว่างการศึกษา พระองค์ยังได้พระราชทานทุนการศึกษาให้กับนักเรียนกัมพูชา สามารถเข้ามาศึกษาในประเทศไทยได้ จากที่เล่ามาผู้หมวดไม่ต้องการอะไร เพียงแค่อยากให้พี่น้องประชาชนรับทราบถึงอดีต ว่าเราเคยมีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันระหว่างประเทศ ขอบคุณครับ